ตอนนี้ น่องเป็ดย่างของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เริ่มจะสุกแล้วเห็นไหมครับ เป็ดจะไม่มีการไหม้เนื้อจะชุ่มฉ่ำเพราะมันสุกเท่ากันเรื่อยๆทั้งชิ้นนะครับ ด้วยความร้อนของถ่านที่ ไม่ร้อนมากแต่ก็ไม่อ่อนทำให้เนื้อเนี่ย หอมอร่อยนะครับ ท่านใดอยากใช้ถ่านอัดแท่งคุณภาพแบบนี้นะครับลองสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับเราขายให้ท่านในราคาถูกๆในยุคโควิดแบบนี้นะครับลองเอาไปใช้กันปิ้งย่างกันที่บ้านสบายๆยาวๆไร้กังวลไม่ต้องเติมถ่านนะครับ สายปิ้งย่างนะครับต้องไม่พลาดนะครับถ่านอัดแท่งคุณภาพแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงมันใช่ไหมครับ นะครับถ้าเราตั้งระยะถ่านได้พอดีไฟจะไม่ลุกนะครับไม่ต้องคุมไฟอะไรให้ยากเลยนะครับสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ร่วมด้วยในขณะที่เราทำการปิ้งย่างอยู่นะครับ